จุดที่ผมอยู่นะครับเดินลงมาจุดนี้ก็เป็นป่าดงดิบ ที่ยังมีความอุดมสมบูรณ์นะครับ ก็เป็นทางที่มี ผู้คนเดินป่านั้น เดินอยู่นะครับมีร่องรอย จุดนี้ก็ มีการก่อไฟนะครับ และเป็นทางลงไป ก็เป็นเพิงหินสามารถที่จะ บังฝนได้นะครับ เป็นช่องทางลงไป ลาดชันลงไปนะครับตรงนี้ เดินลงมานะครับช่องแคบๆตรงนี้ตรงพื้นที่ค่อนข้างที่จะชัน ดอกบาน ดอกตูมนะครับ มีอยู่หลายดอกนะครับตรงนี้ ข้างหลังของผมนี่ก็เป็นถ้ำ เล็กๆนะครับ ไว้ ที่หลบฝนหลบแดดได้นะครับตรงนี้ ก็จะเดินลงไปอย่างนี้นะครับเป็นพื้นที่ลาดชันแต่ก็มี แนวหินทรายนะครับ ทำให้ เวลาเดินนี่ก็ ไม่ลื่น จนเกินไปนะครับ พอเดินลงมานี่ก็เต็มไปด้วยป่าไผ่นะครับ ไผ่เสียงผานะครับ ชอบเกิดตามพื้นที่ลาดชันตามไหล่เขา ข้างหลังของผมก็ที่เดินลงมาเนี่ยก็เป็น ผนังหินทรายนะครับที่มัน ยื่น ทับกันหลายชั้นนะครับ ก็มีธรรมชาติต้นไม้ที่มัน ขึ้นไป เกิดเบียดกับ แนวผนังหินทรายนะครับ เดินลงมาจุดนี้ก็มีความมืดครึ้มนะครับเต็มไปด้วย ป่าไผ่นะครับ ชอบเกิดโดยเฉพาะตาม พื้นที่ ตามไหล่เขาพื้นที่ลาดชันนะครับ ก็มักจะพบเจอนะครับไผ่ เสียงผา เกิด ผสมกันกับพวกไม้ป่ายืนต้นเบญจพรรณทั้งหลายนะครับ ก็เป็นพื้นที่ข้างบนนะครับที่ผมเดินลงมา ตอนนี้ก็อยู่ท่ามกลางป่าไผ่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นผนัง มีความสูงชันนะครับซึ่ง ข้างบนผมก็ ขึ้นไปอยู่ข้างบนนู้นนะครับ ที่พักของผม เดินลงมาประมาณสัก ประมาณสักสามสิบเมตรนะครับเดินลงมาจาก ข้างบน ก็เป็นผนังหินทรายนะครับอย่างสวยนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ ว่าผมก็เดินลงมาจาก ข้างบนนะครับพักอาศัยอยู่บริเวณแถวนั้น สูงประมาณ สามสิบเมตรนะครับ มีไม้ยืนต้นอยู่ สองต้นขนาดใหญ่นะครับ เหมือนมองไปคล้ายต้นหนึ่งก็เป็นต้นมะม่วงป่านะครับ แต่ว่าลักษณะต้นคล้ายกัน และอีกต้นหนึ่งไม่แน่ใจว่าจะเป็นต้นมะม่วงป่าทั้งสองชนิดหรือเปล่านะครับ ก็พยายามที่จะเดินสำรวจลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็ยังเป็นป่าไผ่ ผสมกับไม้ยืนต้น แต่ไม้ยืนต้นก็จะมีน้อยนะครับ มันก็จะแล้วแต่ ช่วงนะครับ เวลาอาจจะเดินลงไปอีกก็จะเป็น ไม่ค่อยมีต้นไผ่อาจจะเป็นป่า ไม้ ชนิดต่างๆนะครับ พอเดินลงมาเนี่ยก็ป่าก็เป็นเริ่มที่จะเป็นป่าดิบแล้งแล้วนะครับ มีความดิบของพันไม้ต่างๆ ที่สำคัญก็มีความมืดครึ้มนะครับ เหมือนกับ ใกล้จะมืดค่ำนะครับ แต่ว่า ถ้าออกไปข้างนอกนี่ก็จะมีแสงแดด อยู่นะครับ แต่ว่าเพียงอยู่ในนี้ก็มืด พอเดินลงมา น่าจะ อยู่ ครึ่ง อยู่ครึ่งครึ่งนะครับ ระหว่าง ข้างล่างที่เป็น ลักษณะ หุบเขานะครับ กับด้านบนนะครับ จุดนี้ก็ เริ่มที่จะไม่ค่อยจะมีต้นไผ่ มากเท่าไหร่ ก็กลายเป็นป่าดิบแล้งขึ้นมานะครับ มีพันไม้ต่างๆยืนต้น ทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับ แต่ที่สำคัญในนี้มืดครับ มองไม่ค่อยจะเห็นอะไรชัดเจนเท่าไหร่นะครับ จุดที่ผมอยู่นะครับ เดินลงมาจุดนี้ก็เป็นป่าดงดิบ ที่ยังมีความอุดมสมบูรณ์นะครับ ก่อนที่มันจะลงไปบริเวณพื้นที่ หุบเขาด้านล่างนะครับ มีพันไม้เด่นๆหลายชนิดนะครับ แต่ว่าไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับ มีทั้งต้นไม้ขนาดยักษ์ใหญ่ก็มีนะครับ ด้วยเวลาแล้วก็ความมืดนะครับ ถ้ามีโอกาสผมจะ เจาะจง พันไม้ชนิดต่างๆนะครับ มีทั้งพวกกลุ่มพันไม้ที่ เป็นผลไม้ป่าที่หายากนะครับ ก็สัตว์ป่าอาศัยอยู่บริเวณแถวนี้นะครับน่าจะเหมาะ เพราะว่ามันมีความเป็น ธรรมชาติเป็นดงดิบที่ ยัง มีเค้าโครงที่มาจากอดีตนะครับ ก็มีต้นไม้ยักษ์ใหญ่นะครับ อยู่ปะปลายนะครับ เหมือนคล้ายจะเป็นต้นมะม่วงป่านะครับดูลักษณะใบต้น แต่ก็ ไม่มั่นใจเท่าไหร่นะครับ มันมืดนะครับทีนี้ ใบก็มองไม่ค่อยเห็นอยู่สูงด้วย แต่ลักษณะทรงต้นเป็นอย่างที่ กล่าวนะครับ เห็นอยู่สองต้นนะครับใหญ่ๆประมาณ สองคนครึ่งโอบนะครับ โอ้ขนาดใหญ่มากนะครับเดินมาใกล้ๆต้นไม้ที่อยู่ข้างหลังนะครับ แต่ว่ามันมืดนะครับที่อยู่ข้างในเนี่ยมืด มอง ไปนี่ก็ ระยะไกลมองไม่เห็นนะครับ แต่ข้างนอกเนี่ยมันยังมีแสงสว่าง เป็นตอนกลางวันอยู่นะครับแต่พอเข้ามาตรงนี้นี่ก็ ดูมืดไปหมดนะครับ ต้นนี้เนี่ยเป็นต้น ลิ้นจี่ป่านะครับ ต้นลิ้นจี่ป่าต้นใหญ่เหมือนกันนะครับต้นนี้ สำหรับ คลิปวิดีโอนี้นะครับก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่ามืดค่ำนะครับ มองไม่เห็นทางแล้ว ผมต้องกลับขึ้นไปข้างบนอีกใช้เวลาอีกนานนะครับกว่าจะไปถึงที่พัก ว่าเดินลงมานี่ก็ เกือบไปถึงหุบเขาข้างล่างแล้วนะครับ